สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องของการทำปกให้กับ YouTube นะครับ ทุกครั้งที่เราเข้า YouTube เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่า จะมี คอนเทนต์นะครับต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยนะครับเนื้อหาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือปกของ YouTube ที่เขาทำมาไว้นะครับ มาดูว่าขนาดที่ดีนะครับในการทำปก ของวิดีโอ YouTube เนี่ย ต้องเป็นขนาดเท่าไหร่ดีและทำอย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าท่านใช้โปรแกรม Photoshop เป็นนะครับ นะครับ ถ้าฉันใช้ Photoshop เป็นนะก็คือ เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ New นะครับ ตรงหน่วยวัดเลือกเป็นพิกเซลนะครับ ทั้งสองบรรทัดนะครับ ตรงนี้นะครับเลือกเป็น หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ ด้านล่างเลือกความสูงเป็น เจ็ดสองศูนย์ นะครับ นะครับ สมมติว่าผมตั้งชื่อว่า วาย ที นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้คือขนาดที่พอเหมาะนะครับ ขนาดที่พอเหมาะที่ YouTube ต้องการครับ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ คูณ เจ็ดสองศูนย์ พิกเซลนะครับ เป็นหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ อ่า ใช้ในการทำปกได้กำลังดีนะครับ นะครับ ส่วนสีสันนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะดีไซน์นะครับ ตามใจชอบนะครับ อ่า สมมติผมยกตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดการทำปกนะครับ ดูได้ใน ช่องนี้นะครับ เรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ หลังจากสร้างปกเสร็จเรียบร้อยนะครับทำเป็นไฟล์นามสกุล JPEG นะครับ ไปที่ไฟล์ Save as นะครับ เลือกเป็น JPEG นะครับ สมมติผมตั้งชื่อตรงนี้ว่า y yt นะครับ .jpg นะครับ แล้วผมกด save นะครับ นะครับ ทีนี้ไปที่หน้า YouTube ของเรานะครับ หน้าช่องของเราแบบนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเมื่อเมาส์ไปแตะเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นรูปดินสอนะครับ เราก็คลิกไปที่ดินสอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ จะมีคำว่าอัปโหลด ภาพขนาดย่อนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกปกที่เราต้องการแบบนี้นะครับ อ่า ปกใหม่ก็จะลงกับตัวอย่างพอดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปกใหม่ก็จะเข้าไปทดแทนของเดิมนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ